ปุ๊กปิ๊กนายเห็นพี่เอกไหม
ยังไม่เห็นออกมาจากบ้านเลยนะ
พักนี้หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ขอติดอะไรอยู่เปล่าติดเกมติดอะไรไหมอ่ะ
ติดเกมงั้นเหรอ ฉันว่านะน่าจะไม่ใช่เกมแหละน่าจะเป็นซีรีส์มากกว่าเห็นบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ทิชชู่ทิชชู่อ่ะ
ทิชชู่อะไรซีรีส์อะไรทิชชู่
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรไม่รู้อ่ะทิชชู่ทิชชู่อ่ะนี่ไงเจอแล้ว
มันฮะอ้าวพี่ฝนมาทำอะไรอ่ะ
ว่าแล้วเชียวว่าต้องนั่งดูซีรีส์
โอ้กำลังจะจบตอนสุดท้ายแล้วอ่ะ
จบยังอ่ะ
โอ้ยยังอีกหน่อยนึงอ่ะ
โหหายไปตั้งหลายวันหมกตัวอยู่แต่ในบ้านนะพักเนี้ย
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง end credit ขึ้นพอดีจะทำอะไรอ่ะ
หิว
หิว เอาพาโบไปก่อนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยแล้วโบ้มีตังค์ที่ไหนล่ะ
เอาโถเอ้ยยืนบังอีกโห end credit สุดท้ายพี่เอกจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยเอาไว้ก่อนนะหิว
โธ่ดูจนจบแล้วเหลือ end credit ตอนท้ายเองอ่ะ
โอ้ยไว้กลับมาดูทีหลังไว้กินข้าวกันก่อนไปไปไปเร็ว
โห
เลี้ยงนะ
อะโอ้
เลี้ยงอ่ะเลี้ยง
สร้างงั้น
<laughs> มาเร็ว
เฮ้ย
หิวข้าว
เนี่ยเมื่อกี้พี่เอกกำลังดูเลยสนุกมากเลยอ่ะมูนไนท์มูนไนท์รู้จักไหม
มูนไนท์อะเหรอ
เออ
โบปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วเนี่ยนั่งอยู่ข้างในแหมนั่งตากแอร์
อืมไม่กินเหรอ
กินนี่กินเค้กนี่ไง
เนี่ยพี่เอกอยากเป็นมูนไนท์มากดูจบอยากเป็นเลยอ่ะอย่างเท่
มูนไนท์มูนไนท์ที่เขาบอกว่าทิชชู่ทิชชู่แมนน่ะเหรอ
เฮ้ยโอ้โหเรียกซะเสียเลย
เอาไม่รู้เห็นเขาบอกทิชชู่แมนก็แบบ
เออ
ก็ใส่อะไรนะ
มันคล้ายๆกันเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นอัศวินมัมมี่มากกว่านะ
อ๋ออัศวินรัตติกาลมัมมี่ว่างั้น
เออเขาออกมาตอนกลางคืนใช่ไหมกลางคืนสิเนาะ
แล้วทำไมจะต้องออกมาตอนกลางคืน
ก็มูนไนท์ไงพระจันทร์น่ะพระจันทร์น่ะ
เป็นผีเหรอ
เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้รับใช้เทพเจ้าอียิปต์อ่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองพี่ฝนนึกว่าเป็นผี
นี่นี่นี่มานั่งนี่ก่อนรอนี่ก่อน
รอนี่นะแล้วจะทำอะไรอ่ะ
เออ พี่เอกอยากจะลองแบบคอสเพลย์เป็นแบบมูนไนท์อ่ะเท่ๆอ่ะ
คอสเพลย์เอาเลยตามบายตามบายเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้แหละ
เออ แล้วเขามีพลังในการต่อสู้สูงด้วยพี่เอกชอบชอบ
เอาเลยเดี๋ยวนั่งคอย
เดี๋ยวก่อนนะจริงๆมูนไนท์มีสองตัวนะพี่ฝนที่พี่เอกนั่งดูอยู่เนี่ยมีสองตัวเลย
พี่ฝนไม่รู้จักหรอกพี่ฝนดูแต่โดเรมอน
นี่นี่ อ๋อเดี๋ยวพี่เอกขอคอสเพลย์เป็นตัวแรกก่อนเป็นสตีเว่นกันสตีเว่น นี่สตีเว่น
เสร็จยังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสตีเว่นตอนเป็นมูนไนท์เขาจะเป็นชุดแบบนี้นะแล้วก็ขาวๆเดี๋ยว
เนี่ยพี่ฝนเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ให้ข้างนอกแล้วเดี๋ยวมาพันให้
เฮ้ยพันทำไมอ่ะเดี๋ยวก่อนตัวนี้ไม่ได้พันเนี่ยตัวนี้เท่เนี่ยตัวนี้
ตัวไหนอีกอ่ะ
มันจะมีมูนไนท์มันมีสองร่างอ่ะร่างที่แบบเท่ๆเดี๋ยวค่อยทำเอาร่างธรรมดาก่อน สีขาวอยู่ไหนนะนี่ปั๊บ โอ้ขาวไม่หมดนะทำไงดีอะ
เสร็จหรือยัง
เสร็จก็เสร็จปะโถเร่งจังเลย
ปุ๊กปิ๊กไปเอากระดาษทิชชู่มาดิเดี๋ยวฉันจะจัดการพี่เอก
ฮะ เนี่ยพี่ฝน แล้วก็แบบมีแบบเหมือนถุงน่องครอบหน้าด้วย
ถุงเนาะ <laughs> เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่โจรเป็นมูนไนท์แต่ว่าตัวนี้พี่เอกแบบยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวต่อไปนี่สุดยอด
ตัวไหนอีกอะ
เป็นตัวที่เขาแปลงร่างแล้วใช้พลังได้เต็มที่เลยอ่ะ
อ๋อตัวม้วนกระดาษทิชชู่เหรอ
มันเป็นเหมือนมัมมี่มากกว่า
นี่ไงว่าแล้วเนี่ยกระดาษทิชชู่ชัดๆเลย
รอแป๊บนึงนี่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อนเขามีเหมือนหน้ากากครอบด้วยเดี๋ยวหน้ากากอยู่ไหนอะ ไม่
หน้ากากก็แมสไง
หาดูแมสเนี่ยเหรอแมสหน้ากากเนี่ยเหรอเฮ้ย
อ๋อหน้ากากนั่นแหละอันนั่นแหละ
ไม่ใช่แล้วพี่เอกไม่ได้เป็นหวัดนะ
เอาแล้วเอาอันไหนอ่ะ
เดี๋ยวเลือกก่อนเอาที่มันใกล้เคียงอันนี้แปลกๆเกินไปนะอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้หนวดเนี่ยเฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละใช่เลยแบบนี้เลย
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใกล้เคียงสุดแล้วได้เท่านี้
ไหนออกมาดูดิ
<laughs>
เนี่ยนะ
เนี่ยมูน <laughs> เอาหน้ามันจริงๆมันชุดมันเท่กว่านี้แล้วมีผ้าคลุมด้วยอันนี้ไม่มีผ้าคลุมไม่ใส่อะทำไงดีอะ
เทจูแมนชัดๆ ไม่รู้ทำไม่เป็นน่ะ
ไม่เป็นไรหลังจากแปลงร่างเป็นมูนไนท์แล้วอ่ะเขาจะมีพลังกายมหาศาลแถมเป็นอมตะด้วย
อะไรนะอมตะคืออะไร
<laughs> เป็นอมตะไงไม่ตายไม่ตาย
อ๋อพูดก็ไม่ชัดแล้วจะไปสู้กับใครเขาได้เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวไปทดลองก่อนเดี๋ยวทดลองก่อนพี่ฝน
ทดลองทำอะไรอ่ะ
ทดลองสู้ไงทดลองสู้
สู้กับใครอ่ะสู้กับพี่ฝนเหรอ
อ๋อสู้กับพี่ฝนไม่ได้หรอกพี่ฝนอ่อนแอเกินไปนี่
<laughs> เดี๋ยวเจอกระสุนวงจักรแล้วนะ
เฮ้ย คนละเรื่องแล้ว
เอาเหรอ
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะดูนี่มาปั่นจักรยานตามมาเร็ว
มันจะไปไหน
นี่ปั่นจักรยานเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กตามไม่ทันไง มาเร็วดิ
ก็ตามอยู่เนี่ยแล้วเอาจักรยานคันซะเล็กเชียว
ก็บอกว่าปุ๊กปิ๊กตามไม่ทันมาเร็ว
จะไปไหนเนี่ย
<laughs> ไงบอกปุ๊กปิ๊กตามไม่ทันดูนี่ซะก่อนแวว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 
ไปไหน
ก็ไปทดลองนี่ไงไปทดลอง
ทดลองกับพี่สาวเหรอ
กับพี่สาวไม่ได้สวัสดีครับพี่สาว
อ้ายเนี่ยตัวอะไรแล้ววะกรีดช่วยด้วย
เฮ้ย นี่เดี๋ยวจอดตรงนี้
ไปทำให้เขาตกใจไหม
จอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้จอดทุกคนจอดนี่จอด
จอดนี่แล้วไงต่อ
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะทดลองให้ดูนะว่า
ทำอะไร
กลายเป็นทิชชูแมนเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> มันเป็นมูนไนท์แล้วพลังมันจะเพิ่มขึ้นขนาดไหน
เอาแล้วไปสู้กับลูกน้องเหรอ
แอบเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปรักษาทีละคน
เอาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เอาโถเอ้ยก็แบบนี้แหละทดลองได้พวกนี้แข็งแรงแข็งแรงใช้ได้
งั้นพี่หวนรอข้างนอกนะ
ได้เริ่มจากสองคนนี้ก่อน
เอาเลย
เฮ้ยนาย
โอ้นี่ตัวอะไรกันแน่เนี่ยกระดาษทิชชู่เดินได้เหรอ
ฉันคือมูนไนท์นะไม่ใช่กระดาษทิชชู่เดินได้เดี๋ยวเธอ
ฉันว่าเนี่ยนะกระดาษทิชชู่เดินได้แน่นอนแต่ว่าเขาเก่งน่าดูเลยเหรอพวกเรา
ฉันเป็นอัศวินของอียิปต์นะไม่ใช่กระดาษทิชชู่เดินได้ว่าแล้วก็เดี๋ยว นี่
พี่เอกทำอะไรอะ
ต้องแบกไปก่อน ต้องเอาไปทดลองข้างบนอีกทีหนึ่งคณิต
ทดลองอะไร
ทดลองพลังดูว่าสู้ทั้งกลุ่มได้ไหม
เอาพวกเรานั่นตัวอะไรก็ไม่รู้
ฮ่าฮ่า
โอ้โห
ฉันคือมูนไนท์นี่นี่นี
มูนไนท์เดี๋ยวนะฉันเคยดูซีรีส์เรื่องนี้
่มูนไนท์ อ้าวเอ้ยแล้วมัน ทำไมอยู่ดีๆวาร์ปมาโผล่ตรงนี้ล่ะเนี่ย อะไรกันน่ะ ข้างหลังมันพีระมิดเหรอเอ้ยเรามาอยู่อียิปต์ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แย่แล้ว
พวกเราฉันเจอแล้วกระดาษทิชชู่แมนนี่แน่
เฮ้ยบอกว่าไม่ใช่กระดาษทิชชู่แมนฉันคือมูนไนท์
นี่แน่ นี่แน่ นี่นะโอ้โห
มูนไนท์รู้จักมูนไนท์ไหม
ดูสิเอากระดาษมาพันๆแบบนี้ทำไมเขาแกร่งเหลือเกินฉันสู้ไม่ได้เลยนะพวกเรา
บอกว่าฉัน
อย่างนี้เราต้องลุมซะแล้ว
เป็นอัศวินอียิปต์ชื่อว่ามูนไนท์ไม่ใช่ทิชชู่ปะโท
ลุม ลุมอย่างนี้ต้องลุมแล้วฉันเคยดูในซีรีส์อย่างมันเลยไม่คิดว่าจะมีจริงแบบนี้ด้วยนะเนี่ยนะ
ใช่แล้ว ฉันน่ะ เป็นอัศวิน นี่แน่
แต่ว่าตอนที่ฉันดูนะหน้าตาเขาดีกว่านี้นะ
ก็คือในนี้มันได้เท่านี้ฉันก็เลยทำมาเท่านี้แหละ <laughs> เป็นไงเรียบร้อยโอ้โหพลังเยอะมากๆเลยเนี่ย
เนี่ยพวกเราสู้เขาไม่ได้เลยจริงๆก็เหรอแย่แล้วอย่างนี้
มันก็แหงอยู่แล้วพลังของฉันน่ะเป็นอมตะแถมพลังมีไม่จำกัดอีกนะเนี่ย
ฉันจะไปบอกหัวหน้ายังไงอย่างนี้ดีกว่าพวกเราโทรดิโทรเรียกหัวหน้าเลย หัวหน้าครับตอนนี้พวกเราสู้กระดาษทิชชู่แมนไม่ได้ครับ
จะไปสู้ได้ยังไงพลังของฉันเยอะมากเลยนะฉันได้รับพลังมาจากเทพของอียิปต์เลยทีเดียวเชียว
ว่าไงพวกเราจัดการ
โถเอ้ยเข้ามาทำไมมาแค่คนเดียวต่อยสองทีก็ล้มแล้ว
หัวหน้าครับเราจะสู้เขาได้ไหมครับนั่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้เล่นมีดแฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราเราลุมเลยดีกว่าหัวหน้าครับผมไม่กล้าสู้ หัวหน้าครับผมไม่กล้าเข้าใกล้ด้วยครับ
เฮ้ยไหนบอกไม่กล้าเข้าใกล้ไงนี่แน่
สู้เลยจัดการแบบนี้เราจะต้องช่วยกัน
โห เรา เล่นมีดเล่นดาบด้วย
หัวหน้า ครับหัวหน้าต้องจัดการให้ผมแล้ว
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอุ้ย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 ดาบแหลมแหลมแหลมเฮ้ย
กระดาษเช็ดชู่แมนงั้นเหรอ ได้เลยต้องเจอพลังดาบพิฆาตอสูร
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว งั้นขอหลบก่อนเฮ้ยเดี๋ยวดาบพิฆาตอสูรมันคนละเรื่องกันนะ ไปไหนแล้วนะเจ้ารองหัวหน้าบังอาจเอาดาบออกมาเล่นได้ยังไงกันเนี่ยอันตรายชะมัดเลย คนอื่นอยู่ตรงไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นอีกสองคนนี่นะเห็นแล้ว เฮ้ย
หัวหน้าครับอยู่ไหนครับ
พลังเยอะขนาดนี้ยังไงก็จัดการได้สบายๆอยู่แล้วเนี่ย
หัวหน้า ตรงนี้ครับเขาจะหนีแล้วครับกระดาษทิชชู่แมนจะหนีแล้วครับ
บอกว่าฉันชื่อมูนไนท์ไม่ใช่กระดาษทิชชู่แมนพวกนายนี่เข้าใจผิดกันเหลือเกินนี่แน่ อะไรกันนะโดนแค่ทีสองทีล้มแล้วเหรอโอ้พลังเยอะจริงๆนะเนี่ย มา
หัวหน้าครับผมไม่เคยเจอฮีโร่คนไหนที่เก่งขนาดนี้มาก่อนเลย
แล้ววิ่งถือดาบไปถือดาบมาเดี๋ยวก็โดนตำรวจจับกันพอดี
มาแล้วลูกน้อง ฉันมาแล้วฉันเอาดาบพิฆาตอสูรมาแล้วนี่ฉันจะฟัน
บอกว่ามันคนละเรื่องนี่แน่นี่นี่
เข้าไป ฟันเข้าไป
ปะโถเอ้ย
ไอ้ดาบพิฆาตอสูรต้องสู้ทิชชู่แมน
ก็บอกว่าไม่ใช่ทิชชู่แมนฉันเป็นมูนไนท์เป็นอัศวินของอียิปต์ปะโถ นี่
ช่วยพาผมไปโรงพยาบาลนะครับ
ก่อนพาไปโรงพยาบาลฉันขอขึ้นไปแอคถ่ายรูปคนนี้ก่อนนะ
โธ่เอ้ยผมไม่ไหวแล้วครับพาผมไปโรงพยาบาลที
นี่ในที่สุดฉันก็ชนะคนทั้งแก๊งได้โดยการแปลงร่างเป็นมูนไนท์นี่เอง
ไม่นะพวกเขาสู้ดาบพิฆาตอสูรของฉันได้ด้วย
ฉันว่านายดูการ์ตูนเยอะเกินไปแต่ฉันดูซีรีส์มากเกินไปแค่นั้นเองนี่เป็นยังไงอย่างเท่เลยใช่ไหมล่ะทุกคน
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of